Connect ED วันนี้จะพาไปลงพื้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับในจังหวัดสมุทรปราการที่บอกเลยครับว่านอกจากการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้วเขายังต่อยอดเอาความรู้เหล่านั้นไปเป็นอาชีพให้กับนักเรียนในอนาคตอีกด้วยครับกับโมเดลสวนสมุนไพรครับ
ที่นักเรียนได้เอาต้นเมล็ดนะคะ แช่ลงไปในน้ำเราก็จะนำเมล็ด
ที่เห็นอยู่นี้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ระหว่างการเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ และการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน ซึ่งนักเรียนทุกระดับชั้นของโรงเรียนมัธยมวัดใหม่สมุทรกิจวิทยาคม จังหวัดสมุทรปราการ จะได้เรียนรู้และศึกษากระบวนการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้น จนถึงการบริหารจัดการผลผลิตเพื่อจัดจำหน่าย โดยนอกจากจะเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้ว รายได้จากการขายดังกล่าว น้องๆยังนำกลับมาช่วยพัฒนาโรงเรียนอีกด้วย
กิโลหรือว่า1 กิโลคะ
ภูมิใจครับ แบบเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ สนับสนุนให้แบบ มีรายได้เข้าโรงเรียนนะครับ เพื่อเอาไปซื้ออะไรแบบเข้าโรงเรียนแบบพัฒนาโรงเรียนอย่างเงี้ยครับ
ให้เด็กเขาเรียนรู้แล้วก็ให้เด็กเขาได้ลงมาปฏิบัติจริง เราไม่มีปุ๋ยไม่มีสารเคมีใดทั้งสิ้น แล้วก็เก็บขายอย่างเด็กที่อยู่ในชุมนุมบางที ถ้าเหลือเราก็จะแจกให้เขาไปทำเลย
นอกจากการปลูกต้นอ่อนทานตะวันแล้ว น้องๆยังมีการปลูกผักปลอดสารพิษ และพืชสมุนไพร ซึ่งในอนาคตจะทำการขยายผลต่อยอดเป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเต็มรูปแบบ หลังแผนพัฒนาโรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากบริษัท CP ALL ภายใต้โครงการ Connect ED โดยทางผู้อำนวยการโรงเรียนยังบอกอีกว่า โครงการนี้ถือเป็นมิติใหม่ของการพัฒนาการศึกษาที่ทำให้ภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมมือกันอย่างเป็นรูปธรรม
มีการแลกเปลี่ยนระหว่างภาคเอกชนนะครับ แล้วก็ภาคประชาสังคมก็ดีนะครับ แล้วก็ทางภาครัฐของเราก็คือในของสำนักงานเขตก็ดีของโรงเรียนก็ดีครับ ก็มีการแชร์ความรู้ มีการไปอบรมนะครับ ได้รับความอบรมได้เติมความรู้นะครับในหลาย ๆ ที่ที่มีการจัดขึ้น
และนอกจากความร่วมมือในการจัดทำแผนพัฒนาโรงเรียนแล้ว School Partner ยังได้ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เพื่อขับเคลื่อนและผลักดัน ให้แผนพัฒนาโรงเรียนเป็นไปอย่างเต็มประสิทธิภาพต่อไป
เพื่อนๆ SP นะครับจะเห็นรอยยิ้มของนักเรียนนะครับที่จะเป็นช่วยกำลังใจให้เรานะครับ พัฒนาศักยภาพของตัวเราเองนะครับและของโรงเรียนเนี่ย ต่อไปได้อนาคตนะครับเชื่อผมเถอะว่า วันนี้อาจยังไม่เห็นผลหรอกนะครับแต่อนาคตเมื่อท่านมองกลับมาเนี่ยท่านจะภูมิใจในตัวเองแน่นอนครับ
และนี่นะครับคือความเคลื่อนไหวของโครงการ Connect ED ที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ